หิวไหม เดี๋ยวกูแทงกบให้กิน หลวงพ่อกบพระอภิญญาเร้นลับ วัดเขาสาริกา ลพบุรี ไม่มีใครรู้ท่านมาจากไหน ท่านตอบเพียง กูไม่มีอดีต กูมีแต่ปัจจุบันและอนาคต นุ่งเพียงสบงเก่าๆอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เงินทองที่ชาวบ้านถวาย ท่านเผาทิ้งหมด ด้วยความแปลกนี้เอง พระผู้ใหญ่สั่งให้ลาสิกขาบท บอกว่าท่านเป็นพระเถื่อน หลวงพ่อไม่โต้เถียง ยอมถอดจีวรนุ่งขาวห่มขาว ขณะที่ศิษย์ร่ำไห้ท่านเพียงพูดว่า พวกมึงจะร้องไห้ทำไม พระก็คือพระวันยังค่ำ จะใส่อะไรก็เป็นพระ เหมือนทองจมโคลนยังไงก็เป็นทอง หลวงพ่อกบจำพรรษาอยู่ที่วัดสาริกาหลายปี ชื่อเสียงของท่านโด่งดังมาก ครั้งหนึ่งช่วงออกพรรษากฐินจากกรุงเทพมาถึง หลวงพ่อถาม หิวไหมวะ เดี๋ยวกูแทงกบให้กิน ทุกคนถึงกับอึ้ง แทบจะหมดศรัทธา ในท่ามกลางสายฝน ท่านแทงกบทั่วลานวัด คืนนั้นต้มยำกบหม้อใหญ่ ถูกกินจนเกือบหมด ทุกคนสงสัย เช้ามาจึงเข้าครัว ไปดูในหม้อ ปรากฏมีแต่ใบกระถินกับใบมะขาม ไม่มีกบสักตัว นับตั้งแต่นั้นมาท่านจึงได้ชื่อว่า หลวงพ่อกบผู้เสกใบไม้ให้กลายเป็นกบ ทองต่อให้จมโคลนก็ยังเป็นทอง เช่นเดียวกับพระแท้ อยู่ที่ใจไม่ใช่จีวร เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาไม่หวั่นไหว กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่ มะอะอุ